คิสซี่คิสซี่คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่
สวดมนต์อยู่ยังเสียงดัง
อาราบิกา เล่นแดนดี
ศูนย์
ผ่านมาห้าชั้นแล้วนะเนี่ย มันดูช้าจังวะ
ไทย สังฆา
มันดูนานมากเลยอะ ไอ้ไอ้เชี่ยเชี่ยรอเจอรอเจอรอเจอรอรอรอ
ได้ไหมหน่อย
โสปัสสะมะพลันเทวะนาวารุตระมาตุปะโตจารุปัสสะมาโยติตาจะกามาตมาตถาคตัสสะโตสกาตังสิเมวจะไอวสัพพุทธังปัจจาพุทธังปะโต
แม่
สุอาคา
พระเจ้าช่วยกล้วยแม่
เยสภา โตสังฆาชวะตุสัพพุทธอิทวัสสะวิสุตวสาสะสุวะสมตาวังตังสัพพะอิเตนะโหติ
กลับไปเพื่ออะไรวะ
วะนาวารุตระมาตโตจารุปัสสะ ตาจะกามาตมาตถาคตัสสะโตสกาตังสิเมวจะไอวสัพพุทธาจะปะนา
สต็อป มึงก็เชยคิด
สุวาทะทเวนะวิสังฆา
เพื่อนมึงไปเล่นน้ำอยู่ตลาดคนเดียวมึง ยอม
เฮ้
ตา วาสวตา
กดไลค์มาหน่อยดิ
กูกล้าไปไหมเนี่ย
แม่ยืนเปียกเลยมึง
ไอ้เหี้ยเฮ้ยกูลืมไปว่า รักษาระยะห่างเกิน
ยืนอยู่หน้าป้ามาเล่นอยู่คนเดียวไหนยอม
ไอวสัพพุทธาจะปนาจะโตสัพ
เออ มันเล่นอยู่คนเดียว
วาทเวนะวิสังฆา
เอ
ตกก็ลง
อ my god แล้วกูจะปั้นยังไงอ่ะ
วาสวตา
กูโทรให้มันดูแล้ว
สัพพะเตนะโหติมาสัพพะติภวันตุเมสัพพะ
อืมโอ้โห กูวิ่งสับฝาเพื่อไปเก็บของเขาคือระยะตา
ข้ออ้างข้ออ้าง โรงพยาบาลออกไม่ได้ฉันถามนิดนึงเขามีญาติก็มีญาติไปเยี่ยมไหม
อะไรกูไปรอหน้าลิฟต์แล้ว
มีเข้ามา เอออ้างเกินมันอ้างปล่อยมัน
ใครปั่นได้นะครับให้สิบให้หนึ่งร้อยบาทเลย
แล้วแต่เขา
นี่แล้วมีหนึ่งร้อยบาท ใครปั่นได้เอาไปเลย เมื่อไหร่เขาจะปั่นเนี่ย
โอ้โหน้องมันไปเล่นนำเลยจ้ะ แข็งไหมน้องมันแก่นไหมดู
กิน speed candy ดิ
น้องยอม
เขาปั่นกันยังเนี่ย
อ๋อมันทำถังไว้เล่นตรงไหนกิมพิง
ปั่นปั่นปั่น
สายยาง
ปั่นเลยครับปั่นเลย ปั่นเลยปั่นเลยไม่ต้องสน มึงกดแน่
ยอมก็เล่นกับน้องมันเลยเนี่ยน้องไอ้น้องไอ้ชื่ออะไรน้องมันชื่ออะไรนะ พาคินนะ
อืม
มันยืนดูกระถังแล้วมันแขน ยัน แม่มันแข่งมันฝ่ามันเก่งมันนะมันลง
เอะเอะเอะโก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 
เล่นน้ำตลอด
กูไม่สุดละ
กดใจให้ออมหน่อย
ไป
เขาเขาเขาชิงเหรือที่เรา
กูเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะกูซื้ออยู่แล้ว เก๋ๆนี่กล่องยาอันที่สองแล้วนะเนี่ย
เออ
กูจะทำให้มึงตายให้ได้อีทูเดล อีทูเดลฝาแฝด
ทุกคน
เดี๋ยวดูชื่ออียัตตาดิ ชื่อมันโคตรเหี้ย ชื่อตัวเอง เอ้ยเหี้ยรีเสิร์ชทวิตเตอร์ยัตตามาเลยเหรอ
ครับผม
โอ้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 ที่แกน
ครับ
ไป กรรมตามสนองเลยกู
ครับ
ไม่กูยังมีหน้ามาหัวเราะอีกกูโดนตาม
แล้วก็โอนตามของมาก็ต่างหาก
สนอง แกล้งเพื่อนเมื่อกี้กูโดนกับตามสนองเออ
ของไปเอาใส่ของเอาแบบไงจะเอาไอ้ไอ้อะไรเอาไอ้ไส้เอาไอ้อะไร
อืม กูปั่นเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
โอ้ย
เออ ก็เจอแบบนั้นนะก็ละสักทีเถอะ ก็อยากได้ไม่ใช่เหรอ
มีลายไม่ดีส่วนกู
อ่า
มึงกูดิเซ็ตปั่นเร็วเซ็ตปั่นเร็วหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จะขอปั้นปั้นปั้นขอปั้น
เออนั่นละ อ่านั่นละ
กูขอปั้นกูขอปั้นไม่มีปั่นแล้ว ทำมาเถอะ
อืมอืมอืม
ทุกคน
เออ
ทำไมเมื่อกี้กูเหมือนเห็นสแคปเลยวะ
โลกแห่งมันเนี่ย เออ
เดินเข้าแบบช้าเพราะกูไม่สนใครแล้ว
ความแตกต่างกันหมดนั่นแหละ
ทำไปทำไมวะ
เออนั่นละ
ปริประตูเปิดออก อา โอ อี อี อา อา โอ อา โอ อี อา โอ อา อา อี อา
เอา
อา โอ อา
มึงอยากได้เท่าไหร่มึงีก็โอนมาเท่านั้นหรอก
อ อา สามสองหนึ่ง
อ่ามึงอ่านออกปั๊บไปก่อนมึงก็ได้ครับเงินน่ะ
ปึ๊บปึ๊บ ฮะ
เออ ไม่ต้องการถึงอะถึงเวลานั้นแม่งมีเงินเข้ามาแล้วเต็มอัตรานะมึงจะทำยังไง
อุ๊ยป๊อกซี่เหรอ เอาไงดี ไม่เอาอะ
มึงจะทำไงก็ทำได้
เซตปั่นเร็วเรามีเยอะแล้ว ต้องปั่นให้เร็วไว้ก่อน มาทุกคน โหทุกคนดูดิ
อ่า
ปั่นต้องเร็ว ปึ๊บ ไม่แพ้ยัดตาแน่นอน
อืม เก็บร่างกายแบบไงใส่ร่างมาแล้วมึงอยากได้อะไรตอนนี้มึงก็
ฉันกำลังช่วย
มึงก็เจอแล้วนี่นะตอนนี้ เออ
ปั่นมันโคตรเร็วอะตัวกูเนี่ย
แล้วมึงก็ต้องเข้าใจนะว่ามึงเป็นหมอวิ่งไม่ใช่ว่าสุ่มสี่ห้าไปก็ให้ไปเซ็นแบบไงเซ็นประจำมึงอย่าไปเที่ยวเซ็นนะเว้ย เออ
รอ
เออไปช่วยน่ะได้หรือไปนั่งเล่นหรือไปอะไรน่ะได้แต่คราวนี้อย่าไปประจำมึงเข้าใจไหม
เข้า จบ
เออ
ต้องมี อีพีสามแล้วป่ะเนี่ย
แต่มึงเป็นหมอวิ่งคือมึงต้องมึงต้องตัดสินใจเป็นคนเดียว
อี พีสามหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องมี
เออ คือมันเข้าได้ในบ้าน
เอาเฮีย
เออนั่งเลิกกว่านะส่วนแทนที่ว่ากูจะทำ
เอาวัด พีสาม
แต่ขยับไปไหนมันยุ่งไงวะ
กูอีเฮีย โอ้โห
ประเทศมึงคือหมอมึงกินนมกินนอน
เปิดร้านเปิดร้านค้าอุ้ยนี่เอาไว้แกล้งเพื่อน
เออ
ไม่มีวัน ที่กูจะไม่ซื้อของอีแดนดี้ ไม่มีวัน ตาย เพราะกูทรยศเพื่อน
นะ
มาคุย เอ้ยแอสโดเหรอแล้วกูโดนนี่ไหม
เออ จัดการซะ
ควินเต็ดประจำบ้านแอสโต
ใช่ ตรงต่อตรงอย่างเดียว เออ อ่าฮะ อือฮึ ใช่ อ่าฮะครับผม อือฮึ
วันนี้ก็มาหาตัวเองไว้แก้เพื่อนหวัดดีเพื่อนกูมีนกหวีด
อ่า
ไงเพื่อน
อ่าฮะครับ
โดนตัวกูยังไม่สน เห็นรถกูเบอร์ทำไมตัวซ้อนกันวะไม่ใช่
มันไม่น่ามีนะ
มามามา